นะครับ
ครับ ในกิจกรรมนี้เฮาก็มีก๋านแสดงของกลุ่มแม่บ้านนะครับ และเยาวชน มีก๋านฟ้อนพื้นเมืองนะครับ ฟ้อนพื้นเมืองเป๋นคณะตี้รวมกั๋นแล้วประมาณ
ครับ ตอนนี้
100 กว่าชีวิตนะครับ จ้างฟ้อนนะฮะ แล้วก็มีก๋านแสดงบนเวทีอีกหลากหลายนะ มีก๋านฟ้อนสาวไหมนะครับ ก๋านแสดง ก๋านเล่นดนตรีของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมของท้องถิ่นเฮาหื้อคงอยู่กู้กับบ้านต๋อม และกู้กับจังหวัดพะเยาของเฮาตลอดไป และอีกด้านนึ่งนะครับ ก็มีก๋านขายของนะครับ เปิ้นฮ้องกาดหมั้วครัวแลง มีกับข้าวพื้นเมืองนะครับ ตี้มาขายในงานนี้ โดยก๋านจัดทำของกลุ่มแม่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับ ทั้ง 18 หมู่บ้านของตำบลบ้านต๋อมก็มีหลากหลายอาหารนะครับ มีทั้งป๋าแอ๊บนะครับ มีปามไข่นะครับ แล้วก็ยำหน่อไม้นะฮะ นี่ก็คือกับข้าวป๋าเผา ป๋าปิ้งนะครับ ประเภทอาหารตี้หาได้ในพื้นที่ในชุมชนของเฮานะครับ เพราะชุมชนของเฮาอยู่ติดกับลำน้ำแม่ต๋อม แล้วก็พื้นที่กว๊านพะเยาตวยนะครับ